สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อ การต่อบัตรประชาชนและเมื่อบัตรประชาชนหายต้องทำอย่างไรบ้างไปดูกันเลย ในหัวข้อของการต่อบัตรประชาชน สิ่งที่ต้องเตรียมมามีเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดิมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง สามารถทำได้ทุกสำนักทะเบียนที่สะดวก สอง สามารถทำบัตรก่อนหมดอายุ หกสิบ วัน สาม สามารถทำหลังบัตรหมดอายุ หกสิบ วัน สี่ หากบัตรหมดอายุเกิน หกสิบ วันมีค่าปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ห้า สามารถจองคิวหรือ walk in ได้เลย สามารถจองคิวได้ผ่านเว็บไซต์ ดังนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ดังรูป โดยขั้นตอนการปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง คือเมื่อมาถึงสำนักทะเบียนแล้วเข้ามารับบัตรคิวที่จุดรับบัตรคิว สอง รอเจ้าหน้าที่เรียกตามลำดับบัตรคิว เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกแล้วให้ไปหาเจ้าหน้าที่ตามช่องที่เรียกจากนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าต้องการต่อบัตรประชาชน สาม ให้นำบัตรประชาชนใบเดิมยื่นให้กับเจ้าหน้าที่จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้ทำการสแกนนิ้วเพื่อยืนยันตัวตนผู้ต่อบัตรประชาชน สี่ ถ่ายรูปบัตรประชาชนใบใหม่ ห้า เมื่อดำเนินการทุกขั้นตอนเสร็จแล้ว สามารถรับบัตรประชาชนได้เลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของบัตรประชาชนหายต้องทำยังไงไปดูกัน สิ่งที่ต้องเตรียมคือหลักฐานอื่นที่มีรูปถ่ายหรือทางราชการออกให้ เช่นใบขับขี่หรือพาสปอร์ต และต้องทำภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่บัตรหาย หากไม่มีบัตรอะไรเลย ให้พาบุคคลไปรับรอง เช่นผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าบ้าน โดยขั้นตอนการปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง คือเมื่อมาถึงสำนักทะเบียนแล้วเข้ามารับบัตรคิวที่จุดรับบัตรคิว สอง รอเจ้าหน้าที่เรียกตามลำดับบัตรคิว จากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่เรียกแล้วให้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าบัตรหายและต้องการทำบัตรใหม่พร้อมพาผู้รับรองไปด้วย สาม ให้นำบัตรประชาชนใบเดิมยื่นให้กับเจ้าหน้าที่จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้ทำการสแกนนิ้วเพื่อยืนยันตัวตนผู้ต่อบัตรประชาชน สี่ ถ่ายรูปบัตรประชาชนใบใหม่ ห้า เมื่อดำเนินการทุกขั้นตอนเสร็จแล้ว สามารถรับบัตรประชาชนได้เลย